สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เกม LOL Wild Rift ใกล้จะเปิดแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงเกม LOL เนี่ยทุกคนก็มักจะนึกถึงเกม ROV นะครับ เพราะว่าเป็นเกม MOBA ที่มีอยู่บนมือถือเหมือนกันนะครับ และเกม ROV เนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม LOL นะครับ หลายๆคนเนี่ยที่ชื่นชอบเกม MOBA และก็น่าจะเคยเล่น ROV มาบ้างนะครับ ก็อาจจะลองหันมาสัมผัสเกม LOL ดูนะฮะว่าเป็นยังไง และแน่นอนครับว่าเมื่อเราได้ลองเล่นแชมเปี้ยนในเกม LOL Wild Rift แล้วเนี่ยทำให้เราเนี่ยนึกถึงฮีโร่บางตัวในเกม ROV นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับว่าผมเล่นเกม LOL Wild Rift นะครับแล้วจะทำให้ผมเนี่ยนึกถึงฮีโร่ตัวไหนในเกม ROV กันบ้างนะฮะซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงความคล้ายคลึงกันระหว่างฮีโร่หรือแชมเปี้ยนในแบบรูปร่างหน้าตานะครับมากกว่า skill ของแชมเปี้ยนหรือฮีโร่นะครับซึ่งบางคนเนี่ยก็จะอาจจะเห็นต่างจากผมนะครับก็สามารถคอมเมนต์แชร์กับเพื่อนๆได้นะครับว่าเล่นแชมเปี้ยนตัวไหนใน LOL แล้วทำให้นึกถึงฮีโร่ตัวไหนในเกม ROV นะฮะ มาเริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกนะครับก็คือโอลาฟแล้วก็ออมานะครับซึ่งทั้ง2ตัวเนี่ยก็ มีลักษณะการดีไซน์ตัวละครนะครับออกเป็นแนวเผ่านักรบไวกิ้งนะครับมีเขาควายสวมที่หัวแล้วก็มีหนวดด้วยนะครับแล้วก็ยังถืออาวุธ2มือเหมือนกันอีกด้วยนะครับเรียกว่าท่ายืนก็ยังเหมือนกันเลยนะฮะ เชื่อว่าถ้าใครเล่นโอลาฟก็น่าจะนึกถึงออมาแน่นะครับตัวละครตัวที่2นะครับก็คือการินแล้วก็มอตอสนะครับก็เป็นตัวละครที่ไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตานะครับที่เหมือนกันแต่ว่า skill ของเขาทั้งคู่เนี่ยก็ยังมีความคล้ายคลึงกันมากๆด้วยนะครับและก็เป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่ใช้ในการฝึกฝนหรือว่าเริ่มต้นเล่นเกม MOBA นะครับทั้งคู่เนี่ยมี skill ช่วย buff วิ่งเร็วชั่วครู่หนึ่งนะครับมี skill ultimate ที่คล้ายๆกันด้วยนะตัวละครตัวต่อไปนะครับเป็นตัว carry ด้วยกันทั้งคู่นะครับมีชื่อว่าแอดใน LOL นะครับแล้วก็มีชื่อว่าเทลแอนนาดนะครับถ้าเกิดว่าผมอ่านชื่อตัวละครผิดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าทั้ง2เกมเนี่ยค่อนข้างอ่านชื่อยากด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้ง2ตัวนี้เนี่ยก็เป็น carry แล้วก็ถือธนูนะครับมีดีไซน์รูปร่างหน้าตาที่คล้ายกันนะครับและก็ยังมี skill ที่ค่อนข้างมีส่วนคล้ายกันนิดนึงนะครับต่อไปครับเป็นจิ้งจอกนะฮะก็มีชื่อว่าอาริและก็ลิเลียนานะครับทั้งคู่เนี่ยก็มีหางเป็นจิ้งจอกนะครับแล้วก็มีหูนะครับเรียกว่าน่ารักถูกใจนะครับทั้งผู้เล่นผู้หญิงผู้ชายนะครับก็ น่าจะชอบเจ้าตัวละครตัวนี้กันนะครับเป็นนักเวทเหมือนกันอีกด้วยนะฮะ ต่อไปนะครับก็มีดีไซน์ที่คล้ายกันอีกนะครับก็คือตัวละครฟีนิกซ์แล้วก็ฟิตนะครับ ซึ่งฟิตน่ะก็จะออกแนวปลาๆนะครับออกมาจากทะเลนะครับแต่ว่าฟีนิกซ์เนี่ยจะดูเหมือนกับตัวกระรอกหรือว่าตัวอะไรสักอย่างผมก็บอกไม่ถูกนะแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นตัวละครที่ ตัวเล็กนะครับแล้วก็มีสีฟ้านะครับคล้ายๆกันนะฮะก็พอเห็นแล้วก็นึกถึงทั้งคู่เลยนะครับและก็ยังมีชื่อที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร F เหมือนกันอีกด้วยนะครับต่อไปครับเป็นตัวละคร Assassin นะครับก็คือ Master Yi แล้วก็ Butterfly นะครับทั้งคู่เนี่ยก็ใช้ดาบยาวนะครับเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะเล่นตำแหน่งป่านะครับ damage โคตรแรงนะครับเหมือนกันทั้งคู่เลยนะสามารถที่จะ จัดการกับตัวละครฝั่งศัตรูได้หลาย ๆ ตัวภายในคราวเดียวกันนะครับ ต่อไปครับเป็นตัวละครหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งพอผมเห็นทั้งคู่แล้วก็นึกถึงเลยนะก็คือบิทแคลงแล้วก็โอเมก้านะครับ ซึ่ง skill 2 ตัวเนี้ยก็รู้สึกว่าจะต่างกันนะครับ แต่จะมีความคล้ายกันตรงที่ทั้งคู่ครับมีความสามารถในการวิ่งเร็วนิดหน่อยนะเวลากดใช้ skill นะครับบิทแคลงจะมี skill ที่ใช้ในการดึงศัตรูมาได้ด้วยนะครับ ส่วนโอเมก้าเนี่ยไม่มีนะฮะตัวต่อไปนะเป็นคู่กระทิงนะฮะก็โอ้โหเหมือนกันมากนะครับ ทั้งมีเขาเจาะจมูกนะครับ แล้วก็แขนขานะครับขาก็ยังเป็นขาสัตว์นะครับ เรียกว่ากึ่งกึ่งมนุษย์นะครับ ชื่อว่าอลิสตาแล้วก็โตโร่นะครับ ซึ่งทั้งคู่ก็ออกแนวแนวแท้งนะครับ หรือว่าแท้งกึ่ง sup ได้นะครับ ถึกมากนะครับสำหรับตัวโตโร่สำหรับอาริต้าก็ถึกมากเช่นกันนะครับ คู่ต่อไปนะเป็นคู่ระหว่างมอไฟแล้วก็ลัมเบอร์นะฮะก็เป็นแนวแนวก้อนหินนะครับด้วยกันทั้งคู่นะฮะซึ่งก็เห็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับไม่ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวแทงหรือว่า sup นั่นเองนะครับก็จะช่วยในการดูแล carry นะครับแล้วก็เป็นตัวเปิด fight ให้กับทีมนะฮะ skill ของ 2 ตัวนี้อาจจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าบทบาทหน้าที่เนี่ยคล้ายๆกันนะครับเพราะว่า skill บาง skill ใน LL นะครับก็จะไปโผล่ในฮีโร่บางตัวนะครับใน RoV ครับซึ่งมันก็ค่อนข้างต่างกันครับคู่ต่อไปนะเป็นคู่ระหว่าง yasuo นะครับแล้วก็ฮายาเตะนะฮะซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยก็มีทรงผมที่คล้ายๆกันนะครับจะต่างกันตรงที่ yasuo นะครับจะเป็นออกแนวซามูไรนะครับส่วนฮายาเตะนะครับก็จะออกแนวนินจามากกว่านะครับทั้งคู่เนี่ยก็จะออกแนวธีมญี่ปุ่นญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ คู่ต่อไปนะเป็นคู่ระหว่างทวิตเฟดหรือว่าทวิตเต็ดเฟดนะครับกับเวนเฮลซิงนะครับเหมือนกันอย่างกับคู่แฝดนะครับก็มีหมวกนะครับแล้วก็ใส่ผ้าคลุมนะครับที่ยาวๆนะครับลงไปถึงบริเวณเท้าครับรองเท้ากางเกงก็ มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับทวิตเฟดเนี่ยผมเคยเล่นนะครับเล่นยากมากนะครับเล่นได้แค่ 2-3 ครั้งก็เลิกเล่นไปนะครับก็ไม่มั่นใจใน skill นะครับส่วนเวนเฮลซิงเนี่ยใน RoV นะครับชอบนะครับเพราะว่าเล่นง่ายแล้วก็มี skill stun ด้วยนะฮะและผมก็ค่อนข้างเชื่อว่ามีแฟนคลับ FC เวนในเกม RoV ค่อนข้างเยอะนะครับ และต่อไปเป็นคู่หูที่เหมือนกันระหว่างซินเชาแล้วก็ซานิสนะครับทั้งคู่เนี่ยใช้หอกเหมือนกันนะครับหรือว่าใช้ทวนนะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นหอกหรือทวนนี่แหละนะครับแล้วก็มีลักษณะทรงผมที่ออกแนว จีนๆนิดนึงนะครับทั้งคู่เนี่ยก็เป็น fighter แล้วก็ทำ damage ได้นะครับจะต่างกันตรงที่ชุดของซานิสเนี่ยจะดูหนากว่านะครับต่อไปเป็นคู่ของ carry บ้างนะครับ carry ที่ดูหน้าตาเหมือนกันนะครับเพราะว่าอาวุธคล้ายๆกันก็คือมิดฟอร์จูนแล้วก็ไวโอเลตนะครับส่วนไวโอเลตเนี่ยมี skill เรียกว่าควักไอ้ปืนใหญ่ออกมายิงได้ด้วยนะครับคู่ต่อไปนะเป็นคู่ระหว่างลีโอนาแล้วก็เทนนะครับทั้งคู่เนี่ยใช้ดาบแล้วก็ใช้โล่นะครับเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีลักษณะการแต่งกายนะครับที่คล้ายๆกันอีกด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ลีโอนายังไม่เข้ามาในเกมนะครับฉะนั้นก็จะจัดให้ จ่าหวานนะครับผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาชื่อจ่าหวานหรือว่าอ่านว่าอะไรกันแน่แต่เพื่อนๆของผมเนี่ยเรียกว่าจ่าหวานนะครับมีความคล้ายกับเทนนะครับแต่จ่าหวานเนี่ยจะมี skill ต่างกันกับเทนนะครับแต่ก็มีแค่ชุดหน้าตาเท่านั้นนะครับที่คล้ายกัน ต่อไปเป็นคู่หูจ้ำม่ำนะครับก็เป็นคู่ระหว่างกรากัสนะครับแล้วก็แกร็กนะครับทั้งคู่เนี่ยมีชื่อคล้ายๆกันอีกด้วยนะครับแล้วก็หุ่นล่ำเนี่ยก็เหมือนกันนะครับส่วน skill ผมไม่ทราบนะว่าคู่นี้เขาเหมือนกันหรือเปล่านะครับต่อไปครับเป็นตะลุงด้วยกันทั้งคู่นะฮะแล้วก็มีเบ้าหน้าที่เหมือนกันมากๆนะครับแล้วก็ถืออาวุธที่แม้ว่าจะมีความต่างกันนะครับแต่ว่ามีความถนัดมือข้างเดียวกันนะฮะทางด้านของเกรฟเนี่ยจะถือ เรียกว่าลูกซองคู่นะครับส่วนทางด้านของโรกนะครับผมไม่มั่นใจว่าอ่านชื่อโรกถูกเปล่านะครับก็จะถือออกเป็นหน้าไม้นะครับแต่ว่าเขามีมือเดียวนะฮะตาลุงทั้งคู่ก็ไว้หนวดสไตล์เดียวกันนะครับผิดแต่ว่าทรงผมของเกรฟเนี่ยมันจะรกรุงรังกว่านิดนึงนะฮะ ต่อไปครับเป็นคู่ของ Assassin นะครับซึ่งทั้งคู่ก็ดูหน้าตาไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีสไตล์การเล่นที่คล้ายๆกันนะครับก็คือใช้เงาด้วยกันทั้งคู่นะครับคือ zed แล้วก็มูราดนะครับทั้ง2ตัวเนี่ยก็จะออกแนว Assassin มากกว่า fighter นะครับและจุดเหมือนที่เป็นเอกลักษณ์นะครับก็คือมีการใช้เงาย้อนกลับมายังตำแหน่งที่ตัวเองได้วางเงาไว้นะครับทั้งคู่ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเล่นยากนะครับไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ต้องอาศัยการฝึกฝนหรือว่าชั่วโมงบินพอสมควรนะครับในการเล่นตัวละครตัวนี้ทั้งคู่นะครับ ต่อไปครับเป็นคู่แครี่นะครับระหว่างจินนะครับและก็เอลสูครับทั้งคู่เนี่ยก็ มี skill ที่คล้ายกันนะครับรูปร่างหน้าตาอาจไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเน้นยิงไกลด้วยกันทั้งคู่นะครับไกลมากๆนะฮะทั้งคู่ก็ต่างเป็นฮีโร่หรือว่าแชมเปี้ยนที่ค่อนข้าง OP มากๆนะครับและมาถึงฮีโร่หรือว่าแชมเปี้ยนคู่สุดท้ายนะครับก็คือโซน่าแล้วก็ซิเฟร่านะครับสองคนนี้ก็จะเป็นตัว support นะครับใช้ดนตรีประเภทเครื่องสายในการต่อสู้แล้วก็ support เพื่อนร่วมทีมนะครับเป็นยังไงบ้างครับถูกใจคลิปนี้หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่คิดว่าแชมเปี้ยนตัวนั้นใน LL เหมือนกับฮีโร่ตัวนี้มากกว่าในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์แชร์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดถูกใจกันด้วยนะครับ